นี่ก็ส่งข้อมูลมาแล้วว่า AEC คืออะไรนะจ๊ะ คือ Asean Economic Community นะ ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน เป็นการรวมตัวของชาติในอาเซียน 10 ประเทศ เพื่อที่จะให้มีผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจร่วมกัน แต่เศรษฐกิจกับจิตใจนี่ต้องไปด้วยกันนะ ถ้าจะเอาเศรษฐกิจอย่างเดียวนี่ครูผู้ใหญ่ว่ายังไม่สมบูรณ์ เพราะแม้มีเงินแต่ถ้าใจไม่สงบก็ไม่พบความสุข แม้มีทรัพย์มากมีเงินมาก แต่ถ้าใจไม่สงบก็ไม่พบ ความสุข นี่นะ ถ้าใจไม่สงบอยู่ที่ไหนมันก็ไม่สงบ แต่ใจไม่สงบอยู่จักรวาลไหนมันก็ไม่สงบ ถ้าไม่สงบก็ไม่พบความสุขนี่เห็นไหมจ๊ะ เพราะฉะนั้นใจต้องสงบจึงจะพบความสุข ดังนั้นเศรษฐกิจกับจิตใจต้อง ไปด้วยกันถูกต้องจ้ะ AEC นี่ควรจะเพิ่มอะไรขึ้นมาอีกสักหน่อยนะ นี่เนาะ นอกจากเศรษฐกิจแล้วก็ต้องและจิตใจเนาะ นี่แล้วก็ community เลย น่าจะนะ น่าจะนี่ ถ้าใจไม่สงบก็ไม่พบ
ความสุข
ถ้าใจไม่สงบอยู่ที่ไหนก็
ไม่พบความสุขนะ
<laughs> ไม่มีความสุขนะ